อ่ะก็ สวัสดีนะครับนักเรียนที่ น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับใน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของดินกันนะครับ ว่า เราเรียนเรื่องโลกไปแล้วนะครับโครงสร้างของโลกแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ ตัวเปลือกโลกนะครับวันนี้ ครูก็จะมา พูดให้นักเรียนฟังนะครับในเรื่องของดินนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ดินของเราเนี่ยมันจะมี ความรู้ให้เราได้เรียนกันในเรื่องของอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของดินกันนะครับ ดินของเราเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับดิน มีลักษณะยังไงกันบ้างนะครับเราก็มาเรียนกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงแล้วก็การ นะครับสลายของสสารนะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของดินเนี่ย ก็จะมีลำดับนะครับแล้วก็ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับขั้นที่หนึ่งเนี่ยตรงนี้นักเรียนก็จะเห็นว่า เป็นหินนะครับที่ มีการผุพังนะครับ แล้วก็มีน้ำเนี่ยขังอยู่แล้วก็โดนแสงแดดทำลายชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นหินนะครับ ที่เป็นแผ่นแล้วก็มีขนาดใหญ่อยู่ <coughs> ในขั้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับการผุพังนะครับเป็นการผุพังอยู่กับที่นะครับ ทำให้หินเนี่ยมัน แตกเป็นจากก้อนใหญ่กลายเป็นก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็ เมื่อถูกแสงแดดแล้วก็ฝนก็จะเกิดการ ผุพังขึ้นมานั่นเองนะครับ นะตรงนี้นะครับ จนกลายเป็นชิ้นเล็กๆในขั้นที่สองเนี่ยนะครับ นักเรียนก็จะเริ่มเห็นว่าเอ้ยมันมีผิวดินเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม ขั้นที่สองเนี่ยนะครับพืชก็จะงอกขึ้นตามรอยแตกของดินตรงนี้นะครับ แมลงแล้วก็สิ่งมีชีวิตเช่นสัตว์อื่นๆเนี่ยก็จะเข้ามาอาศัยอยู่ ซึ่งเมื่อสัตว์หรือว่าพืชพวกนี้ได้ตายไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ฮิวมัสนะครับก็คือชั้นที่อยู่ด้านบนเนี่ย นะครับก็คือการที่ซากพืชซากสัตว์ได้ตายลงเราก็จะเรียกว่าฮิวมัสนะครับ แล้วดินในชั้นแรกเนี่ยก็จะผุพัง เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในขั้นที่สามเนี่ยสัตว์เล็กๆในดินก็จะเคลื่อนที่ไปมานะครับ ทำให้ฮิวมัสพวกนี้ก็ผสมกับดินทำให้ ชั้นดินเนี่ยก็เริ่มขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์เล็กๆในดินก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาทำให้ฮิวมัสเนี่ย ผสมกับเศษหินแล้วก็ แร่ธาตุต่างๆนะครับ กลายเป็น ดินที่มีความ อุดมสมบูรณ์ขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือในชั้นนี้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยว ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะครับ หาตัวชี้ก่อนนะครับ อือฮึ อือฮึ อ่ะนะครับนี่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของดินนะครับ ลักษณะของดินเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ ตาม ลักษณะของธรณีสันฐาน ซึ่งดินในระดับความลึกที่ต่างกันเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ มีความแตกต่างกัน ซึ่ง ในที่นี้นะครับเราก็จะแยกชั้นดินเป็นชั้น นะครับ แล้วก็แทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ที่อาจจะแทนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็คือชั้นที่หนึ่งคือชั้น O ชั้น O คืออะไรนะครับ ชั้น O ก็คือชั้น อินทรีย์วัตถุนะครับ ชั้นอินทรีย์วัตถุ คำว่าอินทรีย์ก็คือมาจากสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะนั้นชั้นนี้ก็จะมีการสะสมของอินทรีย์วัตถุที่มาจากสิ่งมีชีวิตทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเกิดการย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายของพืชและสัตว์เนี่ยนะครับ แล้วก็กลายมาเป็นตัวที่เราเรียกมันว่าฮิวมัสนะครับฮิวมัส ซึ่งชั้น O เนี่ยก็จะเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ในชั้นที่สองก็คือชั้น A ตรงนี้นะครับ ชั้น A หรือว่าชั้น ดินแร่นะครับ ชั้นนี้ก็จะประกอบด้วยอินทรีย์วัตถุที่สามารถที่จะย่อย สลายแล้วก็คลุกเคล้ากับแร่ธาตุในดินนะครับ เพราะฉะนั้นดินชั้นนี้ก็จะมี ลักษณะที่มีสีเข้มแต่ก็จะเข้มน้อยกว่าชั้น O นะครับ ที่มีการสะสมของฮิวมัสนะครับ ที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์อยู่ แล้วก็ในชั้นที่สามนะครับ ในชั้นที่สามก็คือชั้น A แล้วก็มาชั้น B นะครับ ในชั้น B เนี่ยก็จะมีความกว้างขึ้นนะครับ ชั้น B จะเป็นชั้นที่มีการสะสมของแร่นะครับ หรือว่าตะกอนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแร่ธาตุที่มีบริเวณเปลือกโลกก็เช่นเหล็กนะครับอลูมิเนียมนะครับแล้วก็สารพวกคาร์บอเนตนะครับสารพวกซิลิก้าซึ่งจะถูกชะล้างมาจากผิวดินนะครับข้างบนเนี่ย นะครับโดยดินในชั้นนี้ก็จะมี ความ หนาแน่นนะครับหรือความแน่นของเนื้อดินมากกว่ามีความชื้นสูงนะครับ เพราะนั้นดินชั้นนี้เราก็จะพบว่ามันส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ นะ แล้วดินชั้นสุดท้ายนะครับก็คือชั้น C นะครับชั้น C ก็คือเป็นชั้นของการผุพังของหินนะครับ แล้วก็เศษหินที่แตกเนี่ยก็จะเป็นหินชั้นนี้นะครับ แตกจากหินดินดานซึ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับแล้วก็ก็จะเป็นหิน ในชั้นนี้เพราะฉะนั้น ลักษณะของตัวนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นก้อนๆอยู่นะครับตรงนี้นะครับเป็นก้อนชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถแยกชั้นได้แล้วนะครับก็คือ ชั้นดินเนี่ยก็จะชั้น O นะครับออร์แกนิกนะครับชั้น A ชั้น B ชั้น C นะครับ ชั้น O ก็เป็นชั้นอินทรีย์วัตถุชั้นแร่ นะครับแล้วก็ชั้น B ก็คือชั้นสะสมของ อ่าอันนี้เป็นดินแร่อันนี้เป็นแร่แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นชั้นที่เกิดการผุพังของตัวหินนั่นเองนะครับ อือฮึ นะ ต่อไปนะครับนะเราก็จะมาพูดถึง ในเรื่องของความสำคัญของดินนะครับ ว่าดินเนี่ยมันจะมีความสำคัญยังไงนะครับ ถ้านักเรียนดูในสไลด์เนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่า ดินเนี่ยมีความสำคัญ นะครับกับ หลายๆส่วนเลยนะครับดินประโยชน์ของดินก็คือหนึ่งก็คือเป็นการใช้ในการทำเกษตรกรรมนะครับก็คือการปลูกพืชนะครับ แล้วก็สัตว์ก็มากินพืชนะครับเพราะฉะนั้นก็คือใช้ในการทำเกษตรกรรมทั้งปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นะครับ อีกอันนึงที่เราเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนก็คือ ดินเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตต่างๆอาศัยอยู่นะครับ ทั้งพวกแมลงต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของดินอีกประการหนึ่งก็คือเป็น ส่วนที่สำคัญของ สิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูว่าเราจะใช้ประโยชน์ของดินจาก อะไรยังไงบ้างนะครับ การใช้ประโยชน์ของดินเนี่ยเราใช้ดินเนี่ยนะครับก็ในรูปเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่า เราเอามาใช้ทำผลิตภัณฑ์ที่ เกิดจากดินก็คือ เป็นพวกเครื่องปั้นดินเผานะครับ เครื่องปั้นดินเผาตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีพวกถ้วยชามเซรามิกต่างๆนะครับ มีแจกันมีถ้วยมีชามแล้วก็สิ่งของต่างๆที่ ทำมาจากดินนะครับ อือฮึ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะทีนี้ ตอนนี้เนี่ยนักเรียนก็เห็นแล้วนะครับว่า มัน ดินเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามา ดูนะครับในส่วนของ ถ้า ดินเนี่ยนะครับมีการเสื่อมสภาพเนี่ยนะครับเราจะมีการเนี่ยนะครับเอาดิน มาปรับปรุงเพื่อให้มี สภาพเนี่ยมันดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับการปรับปรุงคุณภาพของดินนะครับ ก็คือการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับก็คือ การใส่ปุ๋ยนะครับก็คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าการปรับปรุงดินอย่างหนึ่งนะครับ แร่อาหารในดินเนี่ยก็ได้แก่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเนี่ย เราก็จะใส่ปุ๋ยลงไปในดินเพื่อเพิ่มแร่ธาตุเหล่านี้ให้กับดินนะครับมีประโยชน์ในการ ใช้ในการเกษตรนะครับ แล้วก็เพื่อเพิ่มสารอินทรีย์ในดินนะครับก็อาจจะใช้โดยการใส่ปุ๋ยที่มาจากพืชสด ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักนะครับพวกนี้ก็จะทำให้ดินน่ะร่วนซุยนะครับอากาศก็จะถ่ายเทแล้วก็แทรกซึมลงไปได้ นะครับแล้วก็ลดอัตราการสูญเสียของหน้าดินนะครับก็คือหน้าดินถูกชะล้างไปนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้การปรับปรุงดินอีกประการหนึ่งนะครับก็คือ <coughs> ลักษณะของดินเนี่ยก็จะมี ดินที่มีความเป็นกรดนะครับดินที่มีความเป็นกรด ลักษณะของดินที่มีความเป็นกรดเนี่ยก็คือเราก็อาจจะเรียกว่าดินมันเปรี้ยวนะครับดินมันเปรี้ยว อ่านี่คือลักษณะของกรดถ้าดินเปรี้ยวทำไงหรือว่าดินเป็นกรดยังไงนะครับ เขาก็จะใส่ปูนขาวลงไปนะครับหรือว่าใส่ดินมาลงไปก็คือใส่สารเคมีนะครับก็คือ ใส่ ตัว สิ่งที่ลงไปในดินเนี่ยให้มีฤทธิ์เป็นเบสนะครับเช่น ปูนขาวหรือว่าดินมานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่าถ้าดินมีฤทธิ์เป็นเบสเนี่ยเราก็เพิ่มโดยการใส่กรดลงไปนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นสารพวกยิปซัม นะครับหรือว่าอาจจะใส่พวกอินทรีย์วัตถุที่มาจากพืชลงไปนะครับก็คือพวก ปุ๋ยพืชสดหรือว่าไถกลบอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเป็นการเพิ่มแร่ธาตุหรือก็เพิ่มสารอาหาร ในดินก็คือในกรณีที่ เกษตรกรเนี่ยมีการปลูกพืชชนิดเดียวกันซ้ำๆ หลายๆทีเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะมีการ ปรับปรุง ดินนะครับโดยการปลูกพืชหมุนเวียนแล้วก็ไถกบนะครับ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุเพิ่มปุ๋ยพืชสดนะครับลงไปในดินนะครับ ก็คือในกรณีนี้ก็คืออย่างปลูกพืชตระกูลถั่วเนี่ยก็จะเพิ่มธาตุอาหารไนโตรเจนให้กับดินได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาละนะครับนักเรียนสำหรับใน วันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้กันในเรื่องของดินกันไปแล้วนะครับ ว่าดินเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ นะมีกระบวนการเกิดดินเนี่ยยังไงนะครับมีขั้นตอนการย่อยสลายจนกระทั่งเป็นดินยังไง แล้วดินเนี่ยแบ่งชั้นยังไงนะครับ แล้วเราใช้ประโยชน์จากดินยังไงนะครับ ใช้ในทางไหนบ้างนะครับแล้วก็ ลักษณะของดินที่เราจะมีการปรับปรุงเราจะปรับปรุงกันยังไง รวมถึงการปรับสภาพความเป็นกรดเป็นเบสของดินแล้วก็การปรับปรุงนะครับโดยการปลูกพืชหมุนเวียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับนักเรียนก็จะได้เรียนรู้กันไปแล้วในเรื่องของดินนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ยังไงคุณครูก็จะมีใบงานนะครับให้นักเรียนได้ไปทำกันนะครับในเรื่องของดิน นะครับก็หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนก็ไปศึกษาใบงานแล้วก็ทำใบงานที่คุณครูมอบหมายให้นะครับแล้วก็ส่งลงไปใน อัลบั้มนะครับแล้วสำหรับใครที่มาเรียนออนไซต์ก็เดี๋ยวส่งครูในห้องเรียนหรือส่งคุณครูที่อยู่ในห้องนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะพอไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวก็เราก็จะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะครับสวัสดีครับ